รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin ทีวี
รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลผมบินบรรลือฤทธิ์ครับ
ผมเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ครับ
เราจัดรายการมาหลายปีแล้วนะคุณเอกพันธ์
ครับ
นะครับแล้วเราก็เปิดโอกาสให้หลายๆคนเนี่ยที่เขาดิ้นรนต่อสู้กับชีวิตเพื่อที่จะไปให้กับครอบครัวเขาหรือส่วนตัวของเขาเนี่ย
อือฮึ
เราพยายามที่จะสนับสนุนช่วยเหลือเพราะรู้ว่าพวกเขาดิ้นรนกันมากมายอย่างเช่นเคสนี้ใช่ไหมครับ
อย่างเช่นเคสวันนี้ครับ ทุกคนเขาทำงานแบบว่าถึงที่สุดของเขาแล้ว เพื่อจะหารายได้เนี่ยมาดูแลสมาชิกในครอบครัวของเขา ซึ่งป่วยติดเตียง วันนี้เราจึงเดินทางมาเพื่อให้กำลังใจกับครอบครัวนี้กันครับ
คุณผู้ชมครับกำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญหากคุณผู้ชมไม่ทราบว่าจะเริ่มต้นอย่างไรนั้นส่งผ่านแรงใจให้กับพวกเขาไปพร้อมกับเราครับ
ครับ
ในภาวะที่ครอบครัวเกิดวิกฤต บางครอบครัวจับมือกันสู้ บางครอบครัวเลือกจะยอมแพ้ แต่สำหรับครอบครัวของคุณณัชชา เมื่อประสบปัญหาลูกชายที่คลอดออกมา มีความพิการทางสมอง เธอกับสามีเลือกที่จะสู้ ช่วยกันดูแลลูกชายคนนี้มาเป็นเวลากว่า แปด ปี
น้องฟาฟ่าเป็นลูกชายคนแรกเราตั้งใจมากเราที่จะมีลูกนะคะพอน้องคลอดมาแล้วไม่ปกติติดเชื้อในกระแสเลือดจนทำให้กลายเป็นเด็กติดเตียงเราก็รู้สึกแบบเสียใจเพราะว่าเราตั้งใจมีเขาขึ้นมาค่ะ
ฟ้า ฟ้า ฟ้าครับ ฟ้า ฟ้าครับ
ตัวน้องเองก็ตามองไม่เห็นนะคะแล้วก็หูไม่ได้ยินทานอาหารทางหน้าท้องเพราะว่าน้องไม่สามารถกลืนได้นะคะทำให้ชีวิตครอบครัวของเราเปลี่ยนไป
ก็ช่วงนั้นก็จะรู้สึกว่าเราไม่คุยกับใครเลย เราเหมือนแบบอยู่คนเดียว คิดคนเดียวแล้วมีความเครียด อาจจะเกือบๆจะเป็นโรคคล้ายๆแบบซึมเศร้าไปเลย
จากที่เคยทำงานมีรายได้ คุณณัชชาต้องลาออกมาเพื่อดูแลลูก เหลือสามีออกไปทำงานเป็นครูสอนเทนนิส ซึ่งรายได้ไม่เพียงพอในแต่ละเดือน ตัวคุณณัชชานั้นก็พยายามที่จะช่วยสร้างรายได้ โดยการหาของมาขายออนไลน์ ส่วนคุณยายก็ช่วยทำขนมขายหารายได้เพิ่มอีกทาง
ตั้งแต่ช่วงโควิดมารายรับก็ลดลงเยอะนะคะ แล้วก็คุณพ่อเองก็เริ่มมีอายุเยอะขึ้น ไม่สามารถที่จะตีเทนนิสได้ เยอะเหมือนเหมือนสมัยก่อนนะคะ ก็เลยคิดอยากจะทำงานด้านอื่นเพื่อที่จะมีรายได้ในระยะยาว แต่ว่าเนื่องจากว่าค่าใช้จ่ายที่เรามีอยู่อ่ะมันต้องจ่ายอยู่ทุกวัน ทำให้ไม่สามารถหยุดทางใดทางหนึ่งได้นะคะ ก็เลยต้องทำงานต่อไป
นี่คือเรื่องราวการสู้ชีวิตของครอบครัวคุณณัชชาที่ไม่ยอมแพ้ให้กับโชคชะตา ช่วงหน้าเราจะไปลงพื้นที่ไปตามหาครอบครัวของเธอเพื่อให้กำลังใจกันครับ วันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังกำลังเดินทางมาพื้นที่เขตยานนาวาเพื่อมาหาครอบครัวของคุณณัชชาที่กำลังประสบปัญหาความยากลำบาก ครอบครัวต้องเป็นหนี้เลี้ยงดูลูกชายพิการมานานถึง แปด ปี ซึ่งทางครอบครัวต้องการทุนไปต่อยอดสร้างรายได้เพื่อจุนเจือครอบครัวให้มีชีวิตที่ดีขึ้น
นี่เหรอ
นี่
ไป
ใคร
สวัสดีค่
อ้าว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ะ
สวัสดีครับทำอะไรกันเอ่ย
สวัสดีครับ
กำลังแพ็คธูปค่ะ
แพ็คธูป
แพ็ค
ใช่ใช่
แล้วสมาชิกไปไหนหมดอ่ะ
อยู่ข้างในบ้านค่ะ
อ๋ออยู่ข้างในบ้าน
ไปไปดูดู
ได้ได้ค่ะ
ไปดูด้านหลังนี่ไป ก็คือที่นี่ที่นอนของน้อง
ใช่ใช่ใช่นอนด้วยกันหมด
นอนอันนี้คนโตเหรอ
ใช่ค่ะอันนี้น้องคนโต หายใจไม่ค่อยดี
อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
แปดขวบค่ะ
เหรอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หลับหลับหลับไม่เป็นไร
ยังไม่หลับเขาตาเขาไม่ไม่สู้แสงอะค่ะใช่ใช่
ไม่สู้แสง
เดี๋ยวเรามาคุยรายละเอียดกันหน่อยนะเออว่า
ได้ค่ะ
ไปให้น้องนอนก่อนไป เกิดอะไรขึ้นกับลูกชายคนแรกครับ
อ่า คือตอนแรกน้องก็คลอดมาปกติอะค่ะ แล้วก็แต่ว่าระหว่างที่อยู่โรงพยาบาล สอง วันน่ะ คือแม่สังเกตว่าน้องอะไม่ฉี่เลย
เหรอ
ใช่ ใช่ค่ะ เราก็แบบเอะใจแล้วว่า เอ๊ะ มันแบบเหมือนผิดปกติอะค่ะ คืนนั้นน้องก็ชักแล้วก็หยุดหายใจไปเลย
แล้วคุณหมอบอกว่าไงน้องสาเหตุจากที่น้องชัก
เบื้องต้นเลยค่ะ น่าจะติดเชื้อในกระแสเลือดตั้งแต่ตั้งครรภ์ แต่ว่าโชคดีที่ว่าตอนที่อยู่ในท้องอะใช้ภูมิของแม่ได้หมดเลย
อืม อืมก็เลย
น้องก็เลยรอดใช่ใช่ค่ะใช่
ไม่เป็นไรรอดออกมาได้แต่ครั้นี้มาออกมาข้างนอกแล้วเนี่ย
ใช้ภูมิตัวเองไม่ได้
ไม่ได้
ค่ะ
ในสมาชิกของครอบครัวนี้ทำอะไรกันบ้างที่แบบตอนนี้ปัจจุบันนี้ยังทำอยู่
เอ่อถ้าหลักๆอย่างผมก็จะเป็นเทรนเนอร์ฟรีแลนซ์สอนเทนนิสเป็นหลัก
อืมแล้วแต่ว่าใครจะจ้างไป
อ่า ใช่ครับ
สอนเทนนิสแล้ว
แม่ก็ขายของออนไลน์ต่อ แต่ว่าเราจะเลือกของที่เราใช้ประจำ
ออนไลน์
เพราะว่าเราต้องสั่งมาอยู่แล้ว ติดไว้ที่บ้านอยู่แล้วยังไงเราก็ต้องใช้อะค่ะ
อ่า อ๋อ เราต้องใช้เป็นประโยชน์กับครอบครัวเราด้วยแล้วก็ขายออกไปด้วยได้มีรายได้
ใช่ค่ะใช่ ค่ะ เพราะว่าเหลือเราก็ใช้เองได้
แล้วคุณแม่
คุณแม่ก็รับทำขนมช่วย เมื่อก่อนนี้ขายหมูแดดเดียวด้วยค่ะ หลาย ทุกอย่างเลย ลองทุกอย่างทำ
คุณแม่เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ ช่วยทุกอย่าง เพราะว่าตอนที่ท้องน้องเนี่ย
อ่า
อ่า ก็เดินทางลำบากหรือทำอะไรลำบาก แล้วช่วงนั้นคุณพ่อติดเตียงด้วยอยู่ใกล้ ๆ
ใช่
ก็ต้องดูแลพ่อด้วย แล้วก็ลูกชายด้วย
อ่าหลังจากฟีหลังจากฟาฟ่าเนี่ยเสร็จปุ๊บมีลูกสาวอีกคนหนึ่งด้วย
ใช่ค่ะ ใช่
ผมไม่กลัวหรอกว่าถ้ามีลูกคนจะเหมือนกับน้องฟาฟ่า
เออ
คุยกันอยู่หลายเดือนว่าลูกคนคนนี้ถ้าเกิดไปแล้วเขาก็อาจจะเหงาอะไรเงี้ย
อืม
ผมก็คิดคิดอยู่หลายเดือนให้เขาปรึกษาหมอแล้วก็เจาะเลือดผมไปตรวจด้วย
อืม
คือทำ
คือวางแผนกันแล้วให้มันปลอดภัยที่สุดถ้าได้เราก็อยากจะได้มีเกิดว่าน้องฟาฟ่าไม่อยู่ก็จะได้มีอีกคนหนึ่งคอยดูเป็นเพื่อนแม่แล้วมันก็โอเคนะเพราะน้องน้องคนเล็กชื่ออะไรนะ
ปรึกษาอยู่สามใช่ใช่ ใช่ครับ ครับ ใช่ ใช่ใช่แล้ว ครับ เอ่อแฟรี่ครับ
แฟรี่
แฟรี่เขาก็โอ
ใช่ครับ
แฟร์แฟรี่
เค
แฟรี่
นิดเมื่อกี้ติดนิดนึงถามนิดนึงว่าทำงานกันเยอะๆหารายได้ทางหลายๆทางเนี่ยพอกับค่าใช้จ่ายไหม
ก็ ก็ยังไม่พออยู่ดีค่ะ เพราะว่าคือเราอะก็หวังอยากให้ลูกเราดีขึ้น ใช่ไหมคะ
อืม
ที่ไหนที่ว่าดีเราไปหมด คือเราไม่ได้รักษาที่เดียว เราไปทุก
ดีหมายความว่าให้พัฒนาการของของลูกดีขึ้น
หมอที่ไหน ใช่ใช่ค่ะ คือตอนแรกอะน้องอะชักตลอดเวลา
อืม
ชักทั้งวันทั้งคืน แล้วเราก็แบบเห็นลูกก็สงสาร ใช่ไหมคะ ไม่ไม่อยากให้เขาชักเยอะ
อืม
พอบอกว่าหมอที่นี่เก่งนะ ลองไปที่โรงพยาบาลอื่นดูไหม เผื่อท่านนี้ที่เรารักษาอยู่ เราอาจจะยังไม่ตรง ตรงกับน้อง
อืม
อ่า
เราก็ไปหาคุณ ลองดูคุณหมอท่านอื่นไหม เราก็ไปหมดค่ะ ทั้ง
ไปหมดทุกที่
ทุกโรงพยาบาลที่มีคุณหมอเก่งๆใช่ค่ะอันนี้คือเรา
แต่ระหว่างไปนี้เราก็ต้องมีค่าใช้จ่ายตลอดใช่ไหม
เราต้องจ่ายเอง
แล้วบ้านที่อยู่หลังเนี้ยเช่าเขาหรือว่าเป็นของตัวเอง
เช่าค่ะ
เช่าเดือนเท่าไหร่
ค่ะ อ่า ตอนแรกอะเราเซ้งก่อนเซ้งจากคนเก่าเช่าเก่าค่ะแล้วก็ไปเช่าหน้าดินต่อ
อ่า อ่าอ่า
ต่อจากเขาเป็นรายเดือน เดือนละ ห้าพัน ค่ะ
เดือนละห้าพันบาท
ค่ะ
แล้วมีไหมบางเดือนไม่มีเงิน
อืม
ให้ค่าเช่าเขาเลยอะไรเงี้ย
อ๋อมีครับบางบางบางเดือนมีเวลาช่วงฝนตกหนักๆเนี่ยเราไม่ได้ทำงานห้าวันหกวันเนี่ยใช่ครับเพราะเราไม่มีเงินเงินประจำสำหรับเป็นเงินเดือน
ไม่ได้อ่าไม่ได้สอน ครับ
แล้วเอ่อพอก็อายุเริ่มมากขึ้นนะครับการเป็นโค้ชหรือการเป็นเทรนเนอร์อะไรก็ดีเนี่ยมันเราก็ต้องรู้ว่าว่าตัว
ใช่ครับ
จากถ้าเราไม่ได้เป็นเทรนเนอร์แล้วไม่ได้เป็นโค้ชในการสอนเกี่ยวกับตรงนี้แล้วจะไปทำอะไร
อ๋อ อันนี้ผมก็วางแผนไว้แล้วว่าเอ่อถ้าเกิดเกษียณหรือหยุดจากการสอนเทนนิส น่าจะไม่เกินอายุห้าสิบเนี่ยผมก็กลับบ้านไปทำสวนทำฟาร์ม
ที่ไหน ก็คือพาไปทั้งครอบครัวเลย
ตอนแรกถ้าเป็นไปได้ก็อยากพาไปแต่ดูสถานการณ์อย่างเงี้ยลูกผมหาหมอทุกอาทิตย์เนี่ยมันเป็นไปได้ยากครับ
ทุกอาทิตย์เลยเหรอ
เกือบทุกอาทิตย์ครับ
แล้วสองคนเนี้ยเคยมีเวลาไปออกไปเที่ยวเตร่หรือไปเหมือนกับคนอื่นเขาไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีเลยแปดปีมานี้ไม่เคย
ไม่ ไม่มีเลย
ทำงานกันอย่างเดียว
ใช่ครับ
อยู่ก็คือมีไปที่เดียวคือโรงพยาบาลค่ะ
เราจะเป็นอย่างนี้อีกนานสักแค่ไหน
อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ตอบไม่ได้เหมือนกัน
นั้นก็เอาเป็นว่าทำวันนี้ให้ดีที่สุดแล้วกันดูแลเขาดีให้ดีที่สุด
ใช่ครับ ใช่ครับ
จนกว่าเราก็ไม่รู้จะอยู่วันไหนไม่อยู่วันไหนนะ
ครับ
นะ เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้ทางรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล เราจะมอบทุนทรัพย์นะครับ ให้กับคุณพ่อและคุณแม่ของน้องฟาฟ้านะครับ หนึ่งหมื่น บาทไว้เป็นกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตต่อไปครับ
พร้อมด้วยถุงยังชีพหนึ่งถุงนะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่า
คุณผู้ชมครับครอบครัวนี้นะครับ ผมรู้ว่าสิ่งหนึ่งก็คือการรวมใจกันการให้กำลังใจกัน นะครับต่างคนต่างมีหน้าที่ในสิ่งที่ต้องทำ เขาถึงผ่านเหตุการณ์ที่วิกฤตวิกฤตมาได้มาตลอดครับผม
ใช่ครับ มีความรัก มีความเอื้ออาทร เข้าใจซึ่งกันและกัน ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ถึงผ่านจุดนี้มาได้ครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเวลาหมดลงแล้วนะครับแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่คือสู้เพื่อน้องฟาฟ้านะครับเป็นธูปกันยุง ก็สามารถไปปัก ตามที่เรานอนได้เลยถือว่าใช้ได้ได้ดีได้ผลอันนี้กว่าบอสิบชุดนะโอเคแล้วไปแพ็คมาคนละสิบชุดอ่ะ
ขอขอบคุณรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลที่เข้ามาช่วยเหลือครอบครัวแม่จะนำเงินส่วนหนึ่งไปรักษาลูกชายและอีกส่วนหนึ่งไปซื้อของต่อยอดความหวังต่อไป
เพราะเราเชื่อว่าการให้ที่ยิ่งใหญ่คือการให้โอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คนร่วมสร้างสังคมแห่งการให้ที่ยั่งยืนไปกับพวกเรารายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
Amarin Tiwi.